หมดเนี่ยทั้งหมดนี่แหละ
เป็นโรงสีนี่ครับ
เป็นบ้านเป็นเพียงสีเป็น
เท่าไหร่ 20 ล้าน10 ล้านอ่ะ
10 กว่า
10 กว่า 10 กว่าล้าน ลูกสาวมันไปไหน
ท่านชัยเรียกเจ้าของบ้านมา
ครับ
หมายใกล้นี่เลย
มา
หมายค้นไปแล้วใช่ไหมท่านชัย
หมายไหน เอามาห้องให้น้องมานี่ เนี่ย วันนี้หูเรียงเพิ่นมาอย่างพ่อง
มาค้นบ้าน
มาค้นบ้านแล้วก็จะยึดบ้านตัวนา เข้าใจก็ว่าป้อมันก็ป้อเป็นป้อมันก็ที่ไกรสอน ป้อเฮามันก็เป็นไกรสอนเนี่ยนะรังสรรค์เนี่ยนะทำพิษเรื่องยาเสพติดนี่นะ ค้ายาเสพติดเนาะแล้วเพิ่นก็จะยึดบ้านตอนนี้ปปสทางศาลทางตำรวจตชดทางภูธรจังหวัดเพิ่นมาหมดแล้วเนาะเข้าใจนะเนาะนะและแต่บ้านนี่ก็จะให้เขาอยู่ต่อก่อนนะแต่ต้องอยู่ห้ามเคลื่อนย้ายสิ่งของออกไปแต่อายัดมันไว้นะครับเข้าใจก่อนนะ
พ่อไปไหนล่ะ
นี่ยัง พ่อไปไหนล่ะ
ตั้งไว้ห้างกับเรื่องหมูตะ
มาเลยก็ ตอนเบนจะฮื้ออยู่ก่อนนะถ้าอย่างเดียวทางปปสเนี่ยเพิ่งเขาจะมาดูแลเองว่ามีทรัพย์สินในห้อง
ก็ไปชี้แจงได้
นะ ไปชี้แจงได้ว่าที่มาที่ไปอย่างไรอันนี้สมัย
อะไรที่ได้จากสุจริตก็
อันไหนสุจริตเขาก็จะคืนเฮ้อเนาะเข้าใจก่อนนะ
ไปชี้แจง
ไปชี้แจงมีอย่างตั้งนี่ห้องตั้งมันหลักฐานเขาห้องว่าบ้านนี่เขาสมมติยกตัวอย่างนะรถนี่เขาซื้อมาอย่างเป็นชื่อเขาทรัพย์มรดกของเขาอย่างเงี้ยก็ว่าไป
ได้จากทำมาหากินสุจริตก็
เนาะ สุจริตเขาก็คืนเฮ้อเนาะเข้าใจนะแต่นี่ก็ขอให้ตำรวจเข้าไปก่อนกับทางปปสตชดเข้าไปก่อนเนาะ นะครับตัดเอาปลาเข้าไปป่ะป่านำไปป่ะ
ช่วยนำ
ผู้ช่วย อันนี้นี่เป็นบ้านนั้นนี่ไผ่นอน
กาด
เป็นกาด
ขายครัว
อ๋อ
ขายของชำเนี่ย
แล้วเซฟเอาไว้ที่ไหน เซฟสตาร์
มี
มีก็ฮะ มีก็ฮะ
เนี่ยตงเนี่ยสวน
เนี่ยตงเนี่ยสวงนะอ๋อ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะ
นี่ไข่แล้วก็เดียวเป็นหน้านาเนาะเขาก็ปีแล้วเขาก็เป็นหญ้าตงหญ้านา
อ๋อหญ้าตงหญ้านา
ซื้อหลัง
ขายของทั่วไปเนาะ แล้วบ้านนี่อันทำเมื่อใดล่ะ บ้านหลังพุ่นอ่ะบ้านหลังพุ่นอ่ะ
หลังไหน
หลังใหญ่พุ่นอ่ะ
มันทำเมื่อหนอกสมัยก่อนหลวงคนเก่าแปลงกำน้อย
อ๋อแปลงกำน้อย
ได้สตางค์กับแปลงหน่อยได้สตางค์กับแปลงหน่อย
แล้วบัดเดียวมาได้กาอย่างนั้นเนาะ ฮะแล้วป้อเป็นไงป้อเป็นป้อกาเหมือนหรือยัง
นี่ผมพูดแล้ว
โอ้มาบอกเขาว่า
อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
อยู่ด้วยกัน
ผมสองคนที่อยู่ด้วยกันครับ
พ่ออะไร
พ่ออยู่บ้านหลังนี้ครับแต่ผมอยู่บ้านหลังปูนครับ
เอาอยู่บ้านหลังไหนหลังเพ่กะอ๋ออยู่ใกล้กันนี่เนาะแล้วบ้านหลังนั้นไถนอนอยู่
บ้าน
บ้านหลังใหญ่อะ
บ่มีไผนะครับ
เขาแปลงไว้บ่ได้กะ
แปลงมาแล้วเลยครับ
แปลงมาแล้วเจอกะอ๋อ แต่นี่กี่ปีแล้ว
ครับ
อันนั้นพี่ฮะ3 ปีไปเอาได้ยัง
นี่ถึงไหนครับ
ถึงหมดที่ให้
ตึกติดของหมูเนี่ยเหรอ
ของหมูเนี่ยกัน
ให้
ที่นี่แปลงอะไรราคาไร่อะไร
ถ้าตีของตาเนี่ยมันจะแสนหกค่ะ
ให้ก็แสนหก
ให้จะแม่นนะ
ว่าอะไรถูกอ่ะ
อุ้ยเอามือ
ที่อุ้ยยังเฮ้อ อ้าว
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
ไม้ล้วนๆไม้ล้วนเลย แล้วขึ้นมาหน้าได้เหมือนล่มอ่ะ
ล่มอ่ะ
ล่มตำแหน่งว่างเพียบเลย
ตำแหน่งผู้สื่อข่าว
จ้างช่างที่ไหนครับ
จะลากันบ้านนี่แหละเป็นลุงอย่างเงี้ยเหรอเป็นลุง
แล้วก็จะเอาอะไรมาให้เรานะ
นี่ลงสีใหญ่เลยเนี่ย ทำได้ขนาดนี้
มีข้าวให้ปล่อยแล้วเหมือนนะ
ฮะ เพราะตอนนั้นมีใครมาทำอะไรฮะ อันนี้เครื่องลงสีนี่น่ะ
อาชีพก็ดีนะเงินก็ดีนะใช่ไหมเป็นเจ้าของโรงสีเป็นอะไรสีมาขนาดนั้น
แล้วมีคนมาสีเข้าทุกวัน
ถ้ามันนั่งเอาสีวันเว้นวันนี่แหละ
วันเป็นวันเลยวันนึงได้โต๊ะได้กับไม้อะไร
กำให้มันได้เหรอ
โต๊ะกำให้ได้
เลี้ยงหมูอะค่ะแล้วก็เป็น อันถ้าเปิดเอาแกนี่มันขายแกเนี่ยเป็นร้อย
สำหรับคดีรายนี้นะครับเป็นคดีที่น่าสนใจคดีหนึ่งก็คือหนึ่ง เป็นคดีที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธร เชียงใหม่นะครับกับทางตชดได้ร่วมกันดำเนินการจับกุม ร่วมกับปปสภาค 5ดำเนินการจับกุม ยาเสพติด150 เม็ดเท่านั้นแต่เราสามารถที่จะสามารถยึดทรัพย์ ผู้ต้องหานะครับพร้อมกับพวกได้จำนวนมากหลายสิบล้านบาทในขณะนี้นะครับจะมีการติดตามอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับ
เป็นเครือข่ายยังไง
เป็นเครือข่ายรายย่อยใน เขตพื้นที่อำเภอแม่แตงนะครับซึ่งกลุ่มบุคคลนี้จะมักจะเอายาเสพติดจากนายทุนกลุ่มใหญ่มาขายตามหมู่บ้าน นะครับแต่เป็นที่น่าสนใจเพราะว่าเราจะสามารถดำเนินการยึดทรัพย์กลุ่มพ่อค้ารายย่อยให้มากที่สุดในขณะนี้เพราะว่าขณะนี้เป็นนโยบายของทางตำรวจภูธรภาค 5 ปปสภาค 5 และก็ตำรวจภูธรในสังกัดและก็ตชดเราจะสามารถดำเนินการยึดทรัพย์กลุ่มพ่อค้ายาเสพติดรายย่อยให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นะครับให้สอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐบาลกับทางปปส ส่วนกลางนะครับ
ตรงนี้เขานำยาเสพติดมาจากไหนคะมาจำหน่ายให้กับกลุ่มใดบ้าง
ก็จากชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งขณะนี้มาจากเชียงรายเชียงใหม่นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ใกล้กับทางฝางทางแม่อายอยู่แล้วนะก็มีกลุ่มหลายกลุ่ม ซึ่งขณะนี้ก็ พร้อมที่จะลำเลียงเข้าสู่ในพื้นที่ตอนกลางหรือพื้นที่ตอนใน
เขาเอามาพักไว้แถวๆในพื้นที่นี้เหรอคะ
ก็ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่ว่าหมู่บ้านที่พักยาในขณะนี้ตามแนวชายแดน ซึ่งขณะนี้ตชด.ภาค 3กำลังดำเนินการตรวจสอบเรื่องของทางทหารอยู่นะครับ
ในส่วนของตัวผู้ต้องหาตอนนี้เราพอจะมีเบาะแสไหมคะว่าตอนนี้เขาหลบหนีไปกบดานอยู่ตรงไหนหรือว่าออกนอกประเทศไปแล้วคะ
ครับเรื่องนี้ทางตำรวจภูธร เชียงใหม่กำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ในพื้นที่อยู่นะขอเวลาตรวจสอบนิดหนึ่งกับทางปปส.ภาค 5นะครับ
แล้วเส้นทางการเงินล่ะคะเรามีการตรวจสอบไหมคะ
ก็ทางปปส.รับดำเนินการตรวจสอบอยู่นะครับ
ตอนนี้ยึดอายัดไว้หมดแล้วครับ
ครับ
นอกจากผู้ต้องหาตรงนี้แล้วมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องแล้วก็ที่มีการขยายผล
ครับเชื่อแน่ว่าจะมีเครือข่ายอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งขอดำเนินการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนี้นิดนึงจะดำเนินการจับกุมต่อไป
นอกจากรายย่อยตรงนี้เขามีส่งเข้าไปขายทางในเมืองหรือว่าไปพื้นที่ชั้นในไหมคะ
ส่วนมากจะพื้นที่ในเขตอำเภอแม่แตงอำเภอแม่ริมและก็พื้นที่ ในเมืองเป็นบางส่วนนะครับ